เอ้ยสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องสวยพาสวย V2 นั่นเองนะคะวันนี้สวยก็จะมาพาสวยเกมสาวถ้ำ PG นะจ๊ะเกมฮิตฮอตสุดตำนานนะคะของ PG นะคะคุมทรัพย์แห่งแอสแท็กเดอร์สูโอเควันนี้พกทุนมา 5,000 บาทนะคะขออย่าเล่นที่ bet 60 บาทนะกำลังพอดีนะคะลุยเลยแม้วกันนะไม่รีโรชา auto ไปเลย80 ครั้งนะจ๊ะเริ่มเลยเริ่มเลย scatter มันก็ต้องเข้าสักหนึ่งดอกกรุบๆนะคะเกมนี้นะอย่างมันเลยเวลามันตัวคูณมันบ่ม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 นะจ๊ะ คูณ4มาแล้วดอกนี้ oh my god 480เป็นไง ดอกนี้6แถวฮะ เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย ดิฉัน เฮ้ยเอาดีเอาของจริงเอาดีๆก่อนนะทุกคน อันนี้คือ สี่ครั้งอะ bet 4ครั้งอะ bet 4ครั้งอะ bet 60 4รอบ แตก1 7,200ดอกเดียว เชี่ยโคตรเอา สุดจริงว่ะ โอ้ยอะไรวะนั่น ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็หาว่ากูยูเทพ ไม่ได้ยูเทพนะบอกก่อนเลยนะคะแก้ตัวไว้ก่อนเลยเด้องงเหมือนกันเมื่อกี้ เฮ้ยเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะ อะไรกันเนี่ยเอายักษ์เขียวมา ยักษ์ส้มยักษ์ส้ม ช่วงนี้มันแตกดีนะเว้ย ช่วงนี้มันแตกเอาเรื่องว่ะ พกมาเท่าไหร่วะเมื่อกี้ 5,000 ปะ จะไม่ผิด 5,000 นะตอนนี้ พุ่งทะยานสู่ 12,000 นะคะ scatter ไม่เข้าด้วยดอกเมื่อกี้ scatter ไม่เข้าด้วย ได้เยอะกว่า scatter อีกอะ เชี่ยอย่างงง เจอไปคูณเมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะคูณสุดๆเท่าไหร่วะ6ปะทุกคนเมื่อกี้ โอเคจริงๆควรจะถอนแต่ว่าเอาให้มันจบ52ครั้งนี่ก็อ้าว ฮะ ฮือ ฮู เหรอ เอ๋ เฮ้ยอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้วะวันนี้ สรุปคือวันนี้ได้ใช้ดวงหมดแล้วนะคะ <laughs> ใช้ดวงกับเกมนี้ไปหมดแล้วนะสาวถ้ำกำลังมาเลยเว้ยช่วงนี้เค ไม่มานะจ๊ะตอนนี้คูณ6กันไปแล้วเด้อสู เฮ้ย งงมาก งงที่สุดเลยตอนนี้งงที่สุดเลย <laughs> เอาว่ะ576ว่ะ อีก3ครั้งนะคะ อียา1,800เฮ้ย bet 60มันก็เอาเรื่องว่ะตั้งแต่เล่นมานะเอาความจริงเลยว่าไม่เคยเล่น bet 60เลย bet 60นี่คือแบบข้ามไป bet 100เลยอะปกติ คือข้ามไป bet 100เลยแต่วันนี้มาลองเล่น bet 60ไง ก็คือถ้ามันจะแตกหนักขนาดนี้ก็คืองงมากนะ ก็คือถ้าเข้า scatter อีกก็คือ มันไม่ใช่ละมันเริ่มแปลกๆละ ไม่เข้านะถ้าเข้านี่รับรองเป็นคนเม้นด่าแน่นอน <laughs> เอาว่ะ 2,892 นะจ๊ะของฟรีนะคะไม่ได้ซื้อนะฟรีเกมนะคะ ลุยต่ออีก50ครั้งนะ อยากเอาคลิปนี้ไปลงช่องหลักจังเลยฝากไหนๆก็มาแล้วฝากช่องหลักกันด้วยนะ ฝากช่องหลักกันด้วยนะสวยพาซวย V1 นะคะนี่เป็นช่องสำรองของ สวยเองนะคะ ก็แค่เปลี่ยนจาก V2 เป็น V1 นั่นแหละมันก็ไม่ยากอะไรหรอกนะ อุ้ย 14,000 นะคะดอกนี้นะโอ้ my god ค่ะ โอ้ย shit holy shit มึงเข้าอีกแล้วอ่ะ มึงเข้าอีกแล้วอ่ะฟรีเกมเข้าอีกแล้วเป็น60อ่ะ ขออนุญาตเอาคลิปนี้ไปลงช่องหลักด้วยแล้วกันไหนๆก็อยากอวดนะไม่ได้จะซวยอยู่ตลอดเวลานะ <laughs> คนเรามันก็ไม่จะไม่ซวยตลอดเวลาขนาดนั้นหรอกนะแต่ช่องหลักอะเล่นแต่เกม พูดจิ๋วไงโอ้โคตรกากโคตรเกลือโอ้ยเหี้ยอยากด่าอย่าหาเล่นนะพูดจิ๋วเนี่ยอย่างเกลือ เจอไปดีสาวถ้ำนี่มันเกมคู่ใจของฉันจริงๆเลยยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจเลยตอนนี้ 1,440 นะคะ จาก 5,000 สู่ 15,000 ของจริงปะ ไอ้เหี้ยแอดมินมาด่ากูแน่เลยถอนอย่างเยอะ แอดมินเตรียมด่าได้เลยนะคะอย่าจะถอนแบบหมื่นๆนะคะบอกก่อนเลยอ้าวถอนแบบบอมๆวันนี้นะคะ27ครั้งสุดท้ายนะคะล่วงเลยมาแล้วนะคะไปเลยคูณ 3J มาแถวแรกแตกไปอีก1คูณ4แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้สุดจัดว่ะ ดอกนี้594 bet 60แม่งเอาเรื่อง bet 60แม่งเอาเรื่อง อีก20กว่าครั้งนะคะอุ้ย free spin เข้า2รอบนี่ก็ถึงมือถือว่าแบบมึงก็โชคดีมากแล้วนะ โอ้โห6แถวค่ะดอกนี้ดอกฟ้ามาเฮ้ยไม่มา สุดจริงจะ 16,000 ไหมจะ 16,000 ไหมวันนี้ จะ 16,000 ไหม จะถึงไหม อีก8ครั้ง ไม่ถึงนะคะ2 1จบที่ 15,100 บาทนะคะทุนมา 5,000 บาท bet 60 turbo auto ไปเลย80ครั้งนะคะ free spin เข้าแบบรัวๆ2ครั้งติดเลย เฮ้ยสุดจริงสุดจริงวันนี้นะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์กันด้วยนะคะฝากช่องหลักกันด้วยนะสวยพาสวย V1 นะคะนี่เป็นช่องสำรองของสวยเองเนาะโอเคไปแล้วเด้อทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ